เส้นอาทิตย์บนลายมือนะครับ ความหมายก็คือเป็นเส้นแห่งเกียรติยศ ความมีชื่อเสียง ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ การเงิน ความมีหน้ามีตาในสังคมนะฮะ สำหรับเส้นอาทิตย์นะครับ มันก็คือเส้นบนลายมือของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ใครที่มี ก็คือมันเกิดได้จากหลายจุดบนมือของเรา แต่หลักๆเลยก็คือวิ่งตรงไปบริเวณใต้โคนนิ้วนาง หรือบริเวณเนินอาทิตย์นั่นเองสำหรับความหมายเจาะลึกนะครับในจุดกำเนิดต่างๆ ของเส้นอาทิตย์บนมือเนี่ยนะครับ ว่าการทำนายต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แบบแรกเลยนะฮะอันนี้ดูให้เพื่อนๆดูภาพประกอบกันไป สำหรับคนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดจากบริเวณ ฐานมือแล้วลากยาววิ่งยาวไปบริเวณเนินอาทิตย์เลย โดยที่ไม่มีเส้นตัดเส้นขวาง หรือว่าโซ่หรือว่าเกาะบนมือเนี่ยมาขัดมาขวาง ตรงนี้นะฮะการทำนายบอกไว้ว่า คนที่มีเส้นแบบนี้ คุณนะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด มีทักษะในหลาย ๆ อย่าง บางคนนะฮะอาจจะมี skill พรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงนะครับร้องเพลงเพราะมาตั้งแต่เกิดเลยนะฮะบางคน พรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีกีฬานะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการจานะฮะเป็นคนที่พูดเก่งนะครับพูดและโน้มน้าวใจคนได้ ซึ่งอนาคตเนี่ยคุณก็คงจะเป็น นักขายหรืออาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้นะครับ ที่สามารถที่จะพูดนะครับเกี่ยวกับนโยบายของคุณเนี่ยนะครับให้กับประชาชน ได้ฟังอย่างถ่องแท้ ใครนะครับที่มีเส้นอาทิตย์นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือยาวคมชัดลึกนะครับจากฐานมือมาเลย นะฮะตรงเนี้ย มันจะเริ่มเห็นผลนะครับชัดเจนขึ้นเมื่อคุณอายุประมาณ 18-20 ปีไปแล้วนะครับทักษะหรือ skill ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิ่งคุณได้รับการฝึกฝน หรือว่าเรียนรู้ในสิ่งที่คุณชอบ เช่นคุณมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารนะฮะแล้วยิ่งคุณเนี่ยได้ไปศึกษาร่ำเรียนเกี่ยวกับการทำอาหารมาอีก พรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับมันยิ่งส่งเสริมให้คุณนะครับอาจจะเป็นเชฟในระดับโลกเลยก็ได้นะครับซึ่งทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับคุณมีเงินมีทองเข้ามานะฮะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรส่วนใหญ่ skill หรือทักษะที่ติดตัวเป็นพรสวรรค์คุณมาตั้งแต่เกิดเนี่ยจะส่งเสริมนำพาให้คุณประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับร่ำรวยเงินทองในอนาคต ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของสังคมในวงกว้างได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้ เส้นอาทิตย์แบบที่2นะครับสำหรับใครนะฮะที่มีเส้นอาทิตย์ที่มีจุดกำเนิดมาจากเส้นสมองนะฮะแล้วแตกแยกขึ้นไป วิ่งเข้าหาเนินอาทิตย์ ตรงนี้นะฮะบอกได้เลยว่าคุณนะครับเป็นคนที่คิดไว พูดไวทำไวเป็นคนที่มีความจำดีมองเห็นอะไรเนี่ยมองเห็นแบบรอบด้านเลยนะครับเป็นคนที่มีความรอบคอบด้วยมีความแตกฉานในเรื่องที่คุณอยากรู้เป็นคนฉลาดมีไหวพริบและคุณนะครับมักจะเลือก สิ่งที่ถูกต้องและมันถูกเวลาเสมอเลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้ครับคุณนะครับจะเจริญก้าวหน้านะครับในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ การเรียนนะฮะหรือว่าจบไปเนี่ยคุณไปทำงานประจำ นะฮะคุณก็จะได้รับการส่งเสริมเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวนะครับแล้วก็คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ด้วยมันสมองของคุณล้วนๆเลยนะฮะหรือแม้แต่คุณเป็นนักการตลาดนักธุรกิจนะครับคุณก็จะสามารถคิด คอนเทนต์ธุรกิจของคุณนะครับเพื่อที่จะให้คนสนใจลักษณะของการขายนะฮะหรือว่าทำสื่อต่างๆเพื่อที่จะให้คนมาติดตามธุรกิจของคุณนะฮะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองได้ด้วยมันสมองของคุณเลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้ครับเรามาดูเส้นอาทิตย์แบบที่3นะครับก็คือเส้นอาทิตย์ที่มีจุดกำเนิดนะครับมาจากเนินอังคารสูงตรงนี้เขาเรียกว่าเนินอัจฉริยะคุณนะครับเป็นคนที่เก่งด้านการวางแผนงาน นะครับทำให้บรรลุไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้ คุณนะครับสามารถที่จะออกแบบแผนนะครับของคุณเนี่ยเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้กับลูกน้องนะฮะทำให้องค์กรของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับในการงานที่คุณตั้งแผนเอาไว้คนที่มีเส้นแบบนี้นะฮะว่ากันว่าคุณนะครับยังมีโอกาส ได้โชคได้ลาภนะครับจากการเสี่ยงโชคซะอีกนะฮะหรือว่าลาภลอยนะครับหรือคุณไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย คุณก็มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้ ในพลิกฝ่ามือเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้คุณนะครับมีโอกาสที่จะร่ำรวยอย่างไม่คาดฝันเลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับว่ากันว่าในวัยชราคุณก็จะได้รับการเลี้ยงดูนะครับจากคนใกล้ชิดจากลูกจากหลานนะครับพูดง่ายๆคือแก่ไปแล้วไม่ลำบากด้วยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้เรามาดูเส้นอาทิตย์แบบที่4กันแล้วนะครับผมคือคนที่มีเส้นอาทิตย์นะครับหลายๆเส้น นะฮะเป็นเส้น ฝอยก็ได้นะครับหรือเป็นเส้นคมชัดลึกแต่ว่าหลายๆเส้น ว่ากันว่าจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีบริวารมากนะฮะคุณอาจจะเป็นเจ้าของที่ดินอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากนะครับสะสมนะครับร่ำรวยจากอสังหาร่ำรวยจากที่ดินนะครับแถมคุณยังมีบริวารจำนวนมากที่จะส่งเสริมนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะฮะคุณมีลูกน้องเยอะคุณมีคนรู้จักเยอะและทุกคนเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในบั้นปลายนะครับพูดง่ายๆคือชีวิตดีๆนั่นเองนะฮะไม่ลำบากเลยสำหรับคนที่มีเส้นแบบนี้เพราะว่าดวงของเส้นอาทิตย์เนี่ยมันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม เรามาดูเส้นอาทิตย์นะครับ แบบสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็คือคนที่มีเส้นอาทิตย์ เกิดจากเนินจันทร์นะครับผมคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับขอทำนายไว้ว่าคุณนะครับจะได้รับการอุปถัมภ์การส่งเสริมนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่และที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นเพศตรงข้ามอีกด้วยนะฮะที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต คุณนะครับจะเป็นคนที่พบปะผู้คนเยอะนะฮะเป็นคนที่มี connection เยอะนั่นเองและที่สำคัญเนี่ยคนที่คุณมี connection ด้วยนะฮะเป็นคนที่มี power ในสังคมเป็นคนที่มีบทบาทหน้าตาในสังคมพูดง่ายๆนะครับว่าคุณเนี่ยจะร่ำรวยประสบความสำเร็จได้นะครับจากคนที่มี power มีหน้ามีตาในสังคมนี่แหละจะนำพาอุปถัมภ์คุณนะฮะให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตเติบโตเจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงาน หรือว่าครับคนที่มีดวงแบบนี้นะฮะคุณนะฮะอาจจะไปโด่งดังไกลถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะฮะหรือเป็นเชฟในระดับโลกหรือว่าคุณอาจจะไปเป็นยูทูบเบอร์นะฮะมีผู้ติดตามคอยให้กำลังใจคุณเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ผลลัพธ์ในการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยนะฮะเพราะคุณนะครับมีเส้นที่จะเกิดมาจากเนินจันทร์คอยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเส้นอาทิตย์นะครับที่เกิดจากจุดกำเนิด5จุดบนมือที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะท่านลองไปเช็คดูว่าท่านมีเส้นเหล่านี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆมาสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ